ร่วมด้วยช่วยกันโอ้คนหลาย ป๊าด เยี่ยมสุดยอด ช่วยกันกวาดใบมงใบไม้ น้องๆก็ช่วยกันกวาดใบมงใบไม้ครับรวมมามีพี่โอเล่ครับแข็งขันรู้สึกดีไหมครับดีเข้มแข็ง
ดีใจมากครับที่ได้มาทำบุญกุศลวันนี้มีพระ
ละ โอ้โห พี่ประธานพี่ดีใจไหม
ดีใจครับมีความสุขครับ
ต้องเป็นผัก
มาทางวัด
เฮ้ยดีดีดีใจไหม
ดีครับดีมากครับ
ครับโอ้โหมีคนก็เต็มที่น้องๆค่ะ
ได้มาพัฒนาวัดดีใจครับนานๆได้มาครั้ง
เผื่อจิตใจจะดีขึ้น สวยมากๆครับ background ข้างหลัง นี่น้องบอลโอ้เข้มแข็งมากครับ เยี่ยม เห็นไหมครับเราขยันขันแข็งนะครับ มีอกมีใจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการปรับ ผู้ใดเสียม่วงกับช่าง เกือบมันคือคู่ใหญ่แท้ เกือบคือมันคู่ใหญ่แท้
อะไรก็
เกือบ
เป็นสไตล์ครับพี่
มันไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เต่า เต่า มาเบิ่งเต่า โอ้เต่าครับเต่ายักษ์นู่นตรงกลางน้ำ
พอดีเจอพี่สอหอครับขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่สอหอนะครับ วิดีโอนี่แหละมันมีปุ่มไปถ่ายอยู่ว่าข้างๆสีขาว
โทรศัพท์มันร้อนมันไม่เหมือนกล้องพวกนี้ที่มันจะออกแบบมาสำหรับถ่ายโดยเฉพาะ อันนี้อย่าโกง ให้นะให้นะได้นะ
ไอ้ยังเมื่อนี้เขามาบำเพ็ญ วันนี้เขามาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ครับเราจะด่าอะไรกันไม่ได้
ฝาก พู ดความในใจหน่อยเอาแบบให้มัน
จะมาพูดอะไรความในใจตอนนี้ เขามา
<laughs>